สวัสดีครับผม ว่าที่ร้อยตรีจันยาสุดาจันทร์ครับผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเวียงแหงนะครับซึ่ง โดยภารกิจหลักของทางสกรของเรานะครับ การดำเนินงานสามภารกิจหลักก็คือ หนึ่ง การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต สอง การจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และสามการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับนะครับซึ่งเป็นภารกิจหลักทั้งสามภารกิจของเรานะครับแต่นอกเหนือจากภารกิจหลักนะครับทางสกรเราเองเนี่ยก็ยังให้ความสำคัญ ในเรื่องของการ ยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้พิการนะครับของคนพิการ ซึ่งทางสกรเราเองเนี่ยก็ได้ร่วมมือกับภาคีเครือข่าย นะครับในการช่วยเหลือสนับสนุนและการขับเคลื่อนงานของคนพิการในพื้นที่ครับในการขับเคลื่อน คุณภาพชีวิตของผู้พิการนะครับซึ่ง เราขับเคลื่อนตามบริบทพื้นที่นะครับซึ่งอำเภอเวียงแหงเรา มี กลุ่มชาติพันธุ์นะครับทั้งหมดเก้าชาติพันธุ์ซึ่งอาจจะมีปัญหาในเรื่องของผู้ไม่รู้หนังสือนะครับเรื่องการสื่อสารที่อาจจะเป็นอุปสรรคในการขับเคลื่อนนะครับซึ่งเราก็พยายามร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและก็พัฒนาการรู้หนังสือของกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยนะครับ ซึ่ง ผู้พิการเนี่ยในปีนี้ได้รับทุนอาชีพนะครับจากภาคเอกชนจำนวนห้าราย ซึ่งจากการดำเนินงานเนี่ยก็เห็นว่า คุณภาพชีวิตของผู้พิการเนี่ยดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางขวัญล่าเนื่องจำนงค่ะ นายกกิ่งกาชาดอำเภอเวียงแหง และประธานชมรมผู้พิการอำเภอเวียงแหงค่ะ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของชมรมผู้พิการของอำเภอเวียงแหง สิ่งหนึ่งที่ประทับใจในชมรมนะคะ อยากจะบอกว่าการทำงานร่วมกันกับชมรมเนี่ยเรามีภาคีเครือข่ายค่ะ ด้วยภาคีเครือข่ายแล้วก็สามอบทที่ร่วมสนับสนุนชมรมเป็นอย่างดีเรื่อยๆมานะคะ จริงๆอ่ะการทำงานของเรานะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยการทำงานด้วยชมรมอย่างเดียวก็ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีสามอบทคอยช่วยเหลือ แล้วก็หลายๆหน่วยงานภาคีเครือข่ายคอยช่วยเหลือนะคะ จะยกตัวอย่างนะคะหนึ่งเคสของผู้พิการที่เรามอบทุนให้กับตำบลแสนไหไปนะคะ การลงพื้นที่ของเรานะคะ เราได้ไปดูพื้นที่ว่าเมื่อไหร่ที่เราได้มอบทุนให้กับผู้พิการไปแล้วนะคะ เราก็ได้ลงไปเยี่ยมชมว่าสิ่งที่เราให้ไปแล้ว เขาต่อยอดผลผลิตเป็นยังไงบ้าง เราได้ไปเยี่ยมชมเคสของน้องวิเชียนนะคะ วิเชียนที่อยู่แสนไหเคสนี้นะคะ อยากจะขอบคุณนายกเทศบาลแสนไหนะคะ ที่คอยดูแลเคสนี้เป็นอย่างดีมาตลอดนะคะ ทุนของน้องวิเชียนเนี่ยนะคะ สามารถที่จะเลี้ยงดูคนทั้งครอบครัวได้เลยนะคะ ถึงแม้จะเป็นผู้พิการแต่ว่าสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ ดูแลคุณพ่อ ดูแลคุณแม่ แล้วก็ดูแลภรรยาได้ แล้วก็เชื่อว่าทุนอีกหลาย ๆ ทุนนะคะ จะสามารถดูแลให้กับครอบครัวที่ยัง ยากจนอยู่ได้นะคะ การพิการของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะบั่นทอนหรือทำทำให้เขาหมดกำลังใจในการดูแลครอบครัวได้เลย ยิ่งได้รับทุนของจากผู้ดูแลหรือสนับสนุนทุนพิการนี้แล้วนะคะ ยิ่งทำให้ทั้งครอบครัวเขามีกำลังใจแล้วก็ต่อสู้กับสิ่งที่เขาเผชิญอยู่ ถึงแม้จะพิการร่างกายแต่จิตใจเขาไม่ได้พิการเลย อยากจะขอบคุณผู้สนับสนุนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบพระคุณบริษัทออโต้เอ็กที่ ช่วยสนับสนุนดูแลน้องผู้พิการในชุมชนของผมผมขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ขอขอบคุณเจ้า ขอขอบคุณอันบริษัทออโต้เอ็กจำกัดเจ้า ขอขอบคุณทั้งนั้นนะเจ้า ที่มาช่วยเหลือของน้องวิเชียรเรือนตุ่มเจ้านี่นี่เรือนตุ่มเจ้า
ทำสองอย่างค่ะทำปลูกผักกับ
ปลูกผักกับเลี้ยงไก่
ไก่ดำค่ะ
แต่ว่าเราเป็นคนดูแลใช่ไหมเป็นคนดูแลโครงการนี้แทนแทนแฟนใช่ไหม
ช่วยกัน ช่วยกันอ่ะ ค่ะ
อ๋อ
แม่เป็นผู้ดูแล
แม่ช่วยเป็นผู้ดูแลด้วยดูแลลูกนี่แม่ดูแลวิเชียรเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ส่วนภรรยานี่ภรรยาของวิเชียรก็คอยไปทำงานที่สวนให้
ค่ะ
นะ ปีนี้ได้ทุนมาเนี่ยเอ่อเราได้กำไรหรือยัง
เนี่ย
เกือบได้ไหมเนาะ จะได้เพราะว่า
ได้ พ่องแล้วก็ซื้อผักเม็ดผักเม็ดอย่างมาปลูกพ่องมันก็ได้อยู่เจ้า
ครัวเรือนของไอ้วิเชียรนะครับ ซึ่งเป็นผู้พิการที่รับรับทุนนะครับ ตอนนั้นตอนตอนแรกยังไม่ได้รับทุนเตื้อแต่แต่เขาก็มามามาดูว่า ความเป็นอยู่หรืออาชีพมันทำอย่างไรนะครับทางครอบครัวก็ถนัดทางการการการเกษตร ก็คือการปลูกผักปลูกอย่างขายนะครับเนาะแล้วก็เขาคิดว่าตัวเนี้ยถ้าได้ทุนมาก็คือจะไปต่อยอดส่วนเนี้ยที่ครอบครัวมันทำอยู่แล้วนะครับเนาะก็คือการปลูกผัก ที่ผ่านมาก็คือปลูกไว้กินไว้อย่างไรได้นะครับเนาะแต่ว่าการขายก็คือขายตามบ้านตามอย่างใกล้เคียงนี่เนาะแจกห้องตามอันตามเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับแต่คิดว่าตัวเนี้ยถ้าเขาได้ทุนที่เขาได้ทุนมาก็คือว่าตัวนี้จะสามารถไปสร้างความเป็นอยู่ในครอบครัวนะครับที่เป็นดีขึ้นได้นะครับเนาะแล้วก็จะสามารถดูแลให้วิเชียรให้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหรือความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้นะครับ
กำลังใจให้แม่เป็นกำลังใจให้พ่อ แล้วเป็นกำลังใจให้เมียด้วยนะ เขาเหนื่อยนะ โอเค
เป็นกำลังใจทำยังไง
เป็นกำลังใจทำยังไง
นำความรู้ นำทุนอาชีพที่ได้รับ ไปสร้างอาชีพสร้างรายได้ในอนาคตนะครับซึ่งก็เป็นแนวคิด ที่เราคิดร่วมกันว่า เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ครับผม